สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุขคนเนาะจ้ะเนาะที่เข้ามาแล้วเนาะ อืมจ้ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งจ้ะพี่น้อง เนาะ เขานอนแล้วเนี่ย นอนอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้เต้ บ่ได้สน ไม่ได้สนอะไรเลย นี่จ้ะพี่น้อง
ไป มาแปรงฟันมาแปรงฟัน ผมรู้จักแปรงเลยนะเห็นไม้ไหมอยู่ตรงนั้นน่ะ
นี่พี่น้อง
แปรงไว้แปรง แปรงเลยแปรงแปรงแปรงเองเลยหัดแปรงเอง
นี่จ้ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งได้เนี่ย
หัดแปรงเอง
ข้างบ้านนะพี่น้องเสียงพี่น้องเสียงข้างบ้าน นี่แหละจะเป็นจังซี่แหละเวลาเฮาไล่บ่ได้มันสิเป็นเสียงแบบนี้แหละ
เออแล้วชอบผู้หญิงถ้าหิวอ่ะ
โอ้ นี่
เอามึงจะออกไปไหนกูให้แปรงฟัน
มันเป็นจังซี่แหละบ้านนี่เป็นจังซี่ตลอดพี่น้องเอ้ย อืม นอนเล่นอยู่นี่เห็นไหม <laughs> มากหลายนอนเล่นวันนี้เย็นเย็น เย็นดีวันนี้พี่น้องเห็นปะ ที่เล่น นี่ก็กินเนี่ย เจ้าเท้าอ้วนจนไม่รู้สิอ้วนยังไงพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ มันกินได้เบิดมือได้พี่น้อง เจ้าเท้านี่กินได้เบิดมือ นอนเนี่ยพี่น้องเอ้ยคน นอนอยู่ข้างบนนอนเต็มไปหมดเลยนะคะ หอดเวลานอนนะจ๊ะไม่ได้ถ่ายคลิปโดน ไม่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะ งั้นก็ อืมโทรศัพท์ไม่โทรศัพท์ตกน้ำปั๊มมาหนึ่ง ก็เลยบ่ได้ถ่ายฮอดคลิปพี่น้องเอ้ย อันนี้ให้มึงด้วยนะ อืม นี่ อืมนี่จ้ะ กินบ่ได้หยุดบ่ได้ย่อนดอกพี่น้อง กินอยู่พอปานนั้นน่ะ กินเก่ง นั่งเบิ่งกินอยู่นี่แหละ ส้มฉุนอย่ามายุ่งกับแม่ ว่าจะนั่งบ่ได้ดอกพากันมาต่อยมาคิงมาซูนมาคิงอยู่นี่แหละพี่น้อง นี่แหละ จ้ากัวเงียง นี่ ขอโทษขออภัยหลายๆด้วยพี่น้องเสียงข้างบ้านนะ นี่นี่แหละนี่แหละตัวที่ได้เฮ็ดคลิปแต่ละเทีย อ่านี่ เบิ่งดูหน่อยเออ วันนี้ก็สิ ก็เบิ่งไปน้ำนะพี่น้องเนาะม้วนม้วน <laughs> กินตลอดเนี่ยเจ้าเท้าเนี่ยกินได้ เป็นหวัดได้พี่น้องเนี่ยเนี่ยเจ้าเท้าเนี่ยเนี่ยเป็นหวัด จมูกดำปีๆอยู่นะ น้ำมูกแห้งและแห้งติดจมูก อันนี้เจ้า นี่ทำมันไว้แล้วนั่นนะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยให้จับหรอกเนี่ยเจ้าดำเกิงเนี่ย ตัวเล็กนิดเดียวเนี่ยเกิดพร้อมกันได้เนี่ยเกิดพร้อมกันกับตัวนี้เนี่ย เอ้ยเออใช่ ใช่พร้อมกันหรือเปล่าฮะ มีส้มจุกสีหมอก นี่มึงนี่แม่มาแม่นแม่ลูกมาได้ อืมเนาะ มักเบียดมักซิงแด่ๆได้แต่พี่น้องมาถูอยู่นี่แหละ มึงนั่นน่ะ อื ม
กูให้ไปวิ่งข้างนอกมึงไม่วิ่งเนี่ย
เสียงกลางม่านเด้อพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆ จักเป็นแนวใดโอ้ย ทั้งนั้นเนี่ย เนี่ยเนี่ย บอกเห็นปะ โอ้ เนี่ย มันเจอดำปีอยู่ข้างบนนนอยู่ข้างนอก ดำปี อยู่ข้างนอกเนี่ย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  เนี่ย นะ
ใหญ่อ่ะ
นะ อย่า เจ้าเข้าเข้าบ้านนะ ใจหิวแล้วมั้งเดี๋ยวอีก เอา ลงมาดิเดี๋ยวเกือบเกือบนั่งทับไหมเนี่ยลงมา เร็วๆหืม เนี่ย หืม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  หืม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 จ้ะ พี่น้อง ดำปีอยู่ข้างบน เดี๋ยวจะ เดี๋ยวเขาเข้าบ้านแล้วอีกนาทีนึง เดี๋ยวดูดูดิไปเปิดลงมาให้แม่นั่งก่อน แม่ปวดขาแล้วโอ้ เก้าอี้เขาไว้คนนั่งไม่ได้ให้คนแมวนอน เนี่ยนะ เออเนี่ยอ่ะ เดี๋ยวจะถ่ายเสร็จแล้วจะไปเอาดำปีเข้าบ้าน ดำปีอยู่ข้างบนนู่นน่ะ เดินล่อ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 อยู่นั่นแหละ โอ้ กินไปกินไปให้มันอิ่มกิน พากันกินให้มันอิ่มผลดำปีอยู่ข้างบนนู่นนู่น นอนอยู่ข้างบนข้างนอกอะ ดำปีแล้ว ปีดำปี มาลงมาเมี้ยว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  มาเข้าดีมาปีเอ้ย มานี่มานี่มา ปีมานี่มานี่เมี้ยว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  เราจะหาทางเข้าบ้านแล้วก็ขอปิดคลิปกันเด้อจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า